สวัสดีค่ะ พบกับ Jarukun channel กันอีกแล้วค่ะ วันนี้ Jarukun channel จะชวนทำลาบหมูใส่ตับค่ะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นแรกนะคะเราก็จะมีตัวหมูสับค่ะ ตัวนี้จะใช้สันคอหมูหรือสันนอกก็ได้ค่ะ ตับค่ะ มะนาว หอมแดง น้ำปลา พริกลาบนะคะ น้ำกระเทียมดอง ผักก็จะมีหอมนะคะ มีแตงกวาค่ะ น้ำตาลทราย พริกป่น แล้วก็ข้าวคั่วค่ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือพริกลาบโบราณของลุงชัยค่ะค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาหั่นตับกันเลยค่ะ และเมื่อหั่นตับเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาทำการล้างตับค่ะ เราใช้น้ำส้มสายชูนะคะ ผสมลงไปในตับค่ะ คนคลุกเคล้านะคะ ให้น้ำส้มสายชูค่ะ ทั่วตับค่ะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำแป้งมันค่ะ มาใส่ในตัวตับนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเช่นกันค่ะ เมื่อคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้ว เราก็จะนำตับไปล้างค่ะ วิธีการนี้นะคะ จะช่วยลดกลิ่นคาวของตับได้ค่ะนำตับมาล้างนะคะ ผ่านน้ำเยอะๆแบบนี้เลยค่ะ เมื่อล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำขึ้นสะเด็ดน้ำพักไว้ค่ะเตรียมส่วนอื่นๆนะคะ เตรียมมะนาวค่ะ ฝานไว้รอเลยค่ะผักชีลาวค่ะ หั่นเป็นท่อนๆ เตรียมไว้ ต้นหอมหั่นเป็นท่อนๆ เตรียมไว้ ผักชีหูกระต่ายหั่นเป็นท่อนๆ เตรียมไว้ หอมแดงซอย เตรียมหมูนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราใช้แค่ห้าร้อย ห้าร้อยกรัมพอนะคะ ครึ่งหนึ่ง เราจะรวนแค่พอสุกพอค่ะ ใส่ตับลงไป ลวกนะคะ แค่พอสุกเล็กน้อยนะคะ วัตถุดิบและส่วนผสมเราก็ครบเลยค่ะ ไปลงมือทำการ ลาบกันเลยค่ะ เราจะแบ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ ครึ่งกิโลค่ะ แล้วก็แบ่งเป็นแบบไม่เผ็ดกับเผ็ดนะคะ เดี๋ยวเราทำแบบเผ็ดกันก่อนเลยค่ะ อ๋อลืมไปค่ะ ตอนรวนนะคะ เราใส่น้ำปลาไปได้เลยนะคะ เพราะว่า เขาจะได้มีความหอมค่ะ ตัวนี้นะคะพริกลาบ เดี๋ยวให้ดูค่ะ ตัวนี้นะคะพริกลาบค่ะ ได้มาจากร้านของลุงชายค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะเขาผสมไปด้วย ตัวหอมกระเทียมนะคะ พริกนะคะ ตัวนี้ผสมมาแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราใช้พริกลาบอย่างเดียวได้เลยค่ะ สำหรับ ที่เราจะซื้อนะคะ ก็จะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ข้างล่างนะคะ รวมทั้งเพจที่สั่งซื้อได้ค่ะ ตัวนี้เขาส่งทางไปรษณีย์ได้นะคะ อันนี้หมูนี่ประมาณสองขีดครึ่งนะคะ เราก็จะใส่ประมาณหนึ่งช้อนค่ะ นะคะ ตามนี้เลย ใครที่ชอบเผ็ดๆนะคะ เราก็จะใส่พริกป่นลงไปด้วย แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบเผ็ดนะคะ ก็ไม่ต้องใส่พริกป่นแล้วค่ะ นะคะ ก็จะมีน้ำนิดหน่อยนะคะ ไว้ก็ใส่มะนาว เดี๋ยวเราจะชิมรสนะคะ อันนี้ใส่ประมาณสัก หนึ่งลูกก่อนนะคะ หนึ่งลูกครึ่งค่ะ ใส่ข้าวคั่วค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ ช้อนครึ่ง ใส่น้ำตาลตัดรสนิดหน่อยนะคะ ครึ่งช้อนค่ะ น้ำกระเทียมดองค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ เพิ่มความหอมค่ะ หอม หอมแดงนะคะ ที่เราซอยไว้ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ประมาณสักห้าหัวนะคะ แล้วก็ ผักชีหูกระต่ายค่ะ หอมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เองง่ายมากๆนะคะ แค่มีพริกลาบของลุงฉายก็ ทำง่ายๆเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ โรยผักชีลาวนะคะ ไว้ข้างๆนะคะ เผื่อว่าใครชอบทานก็ทานได้เลยนะคะ แล้วก็ ตัวผักเครื่องเคียงต่างๆค่ะ นี่นะคะ ตัวพริกลาบของร้านลุงฉายค่ะ มีความหอมมากค่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็ใครใครสนใจนะคะที่จะสั่งนะคะ ก็เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ข้างล่างนี่เลยนะคะ แล้วก็เพจที่ติดต่อได้ค่ะ พริกลาบนี้สามารถเก็บใส่ตู้เย็นได้เป็นเดือนเลยนะคะ สำหรับสัดส่วนที่ใช้นะคะ หมูหนึ่งกิโลเราจะใช้พริกลาบประมาณหนึ่งขีดค่ะ เป็นพริกลาบโบราณนะคะ ที่เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาไปเตรียมพริกลาบเองเลยค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Facebook แล้วก็ Shopee ได้เลยค่ะ มาค่ะ มาชิมกันค่ะ ลาบหมูของเราจ้า มีข้าวเหนียวนะคะ ใส่กระติบไปเลย ร้อนมาก
วิ่งยาวด่า
อืม อร่อยมากค่ะ หอมค่ะ ตัวหมูมีความนุ่มนะคะ
รถรถรถไม่เอา อุ้ยเชี่ย
ตัวตับก็ไม่คาวแน่นอนค่ะ
อุ้ยอุ้ยลาก่อน มันเล่นหน้ากู
ถั่วฝักยาวค่ะ
อ้าวโอ้
อืม
เดี๋ยวได้ ไม่นะ
น้ำยำมาค่ะ
หันตั้งเลย
หาข้าวเหนียวนะคะ
เล่นต่อย
ใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ครั้งต่อไปเราจะทำคลิปอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ใครสนใจที่จะซื้อพริกลาบนะคะ ติดต่อได้ที่เพจลุงฉายได้เลยค่ะ วันนี้ Jarukun channel ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ